สุนัขตัวนี้เป็นสุนัขลากเลื่อนที่ดีที่สุด แต่เจ้าของได้มอบมันให้กับคนที่อื่น แต่คนเดินผ่านไปมาไม่รู้ วันรุ่งขึ้นสุนัขก็ถูกส่งคืน เพราะว่ามันซุกซนเกินไป ไม่มีทางอื่น เขารู้สึกปวดหัวเมื่อเห็นมัน เขาขังสุนัขไว้ด้วยความโกรธและล้อมรอบด้วยก้อนหิน ด้วยวิธีนี้สุนัขจะไม่สามารถวิ่งหนีไปได้ เมื่อเซปปาลาพาสุนัขอีกตัวไปฝึก จู่ๆเจ้าสุนัขก็แทบรอไม่ไหวที่จะตามไป แต่ถูกรั้วกั้นไว้ จากนั้นมันก็เริ่มขุดหลุม และสุนัขที่อยู่ข้างๆมันก็ทำเช่นเดียวกัน หลุมแรกไม่สำเร็จจึงขุดหลุมที่สอง สุนัขตัวอื่นๆต่างยอมแพ้ เหลือเพียงแต่มันยังคงขุดต่อไป ในที่สุดหลังจากขุดหลุมที่เจ็ด แล้วมันได้ผลทุกครั้งที่มันหนีออกมาก็จะไปตามหาเซปปาลาคำสั่งของมันจะถูกส่งต่อไปยังสุนัขตัวอื่นเสมอ ทีมสุนัขสับสนไปหมดแล้ว ทันใดนั้นเจอกวางฝูงหนึ่ง ซึ่งอยู่ไม่ไกลก็ดึงดูดความสนใจของมัน มันจึงรีบวิ่งไปโดยไม่คิด ตัวอื่นๆก็ตามไปด้วย ไม่ว่าเซปปาจะสั่งอะไรก็ไม่เป็นผล สุนัขวิ่งไปข้างหน้าแต่ถูกหญ้าบังไว้ไม่ให้มองเห็น ด้านหลังเซปปาล่าเมื่อเห็นว่ามีสิ่งผิดปกติจึงสั่งเลี้ยวซ้าย สุนัขเหล่านั้นก็เลี้ยวทันทีทำให้รถและคนตกลงไปในแม่น้ำ สิ่งนี้ทำให้เซปปาลาโกรธถึงขั้นขังมันไว้ในห้องมืดๆ ตอนแรกมันก็เห่าเสียงดัง แต่หลังจากสงบลงแล้วมันก็เริ่มสังเกต มันพบช่องที่สามารถหลบหนีได้ มันจึงวางแผนเส้นทางหลบหนีอย่างรวดเร็ว ก่อนอื่นมันขึ้นไปตู้แล้วขึ้นไปทีละชั้น หลังจากตามแสงไปแล้วมันก็โผล่หัวออกมา สุนัขตัวน้อยตัวนี้มีหัวที่ฉลาดมาก ทำให้ภรรยาของเซปปาล่าชอบมัน ตอนเย็นที่เงียบสงบ ในที่สุดมันก็กระโดดลงมาและมองหาเซปปาล่าต่อไป หลังจากฝ่าฝืนกฎมาหลายครั้ง เซปปาล่าส่งมันไปยังสถานที่ห่างไกลแม้ว่าภรรยาของเขาจะคัดค้านก็ตาม เจ้าของคนใหม่ขังสุนัขไว้ทันที แม้ว่าบ้านหลังนี้จะดูดีกว่าก็ตาม แต่มันก็ยังอยากกลับ มันเดินไปรอบๆห้องอย่างกังวล แต่ทันใดนั้นเขาก็มองออกไปนอกหน้าต่างอย่างเงียบๆแล้วถอยออกไป ไม่นะ ไม่มีใครรู้ สุนัขจะหาทางกลับบ้านได้ยังไง เซปปาล่ากำลังฝึกอยู่บนภูเขาในเวลานี้ ได้ยินเสียงสุนัขเห่าที่คุ้นเคย เมื่อเขาเงยหน้าขึ้นก็พบว่าเป็นสุนัขตัวนั้น เซปปาล่าพบว่ามันยากที่จะเชื่อว่าสุนัขตัวนี้ สามารถหาเขาได้เสมอ เมื่อเห็นขาสุนัขได้รับบาดเจ็บ เขายอมจำนนและพามันกลับบ้าน เซปปาล่าต้องการให้สุนัขนั่งอยู่ในรถและพักผ่อน แต่มันก็กระโดดลงมาอีกครั้ง มันอยากเป็นหัวหน้ากลุ่ม และต้องการเป็นผู้นำ แต่ไม่ผ่านการรับรอง เซปปาลานำมันไปแถวสุดท้าย สุนัขข้างๆดูไม่ชอบมัน แต่มันก็ไม่สนใจ จากนั้นมันก็เลียสุนัขที่อยู่ข้างๆ เพื่อสงบสติอารมณ์ ด้วยวิธีนี้สุนัขจึงกลายเป็นสุนัขลากเลื่อน เซปปาล่ารู้สึกประหลาดใจ ด้วยความเร็วและความอดทนของสุนัข มันเร็วกว่าสุนัขตัวอื่นอย่างเห็นได้ชัด ก็เลยให้มันเป็นตัวนำ แต่มันก็ยังวิ่งได้เร็วกว่าสุนัขตัวอื่น เมื่อกลับถึงบ้านมันก็กลายเป็นหัวหน้ากลุ่มภรรยาของเซปปาล่าดีใจมาก ในที่สุดสุนัขก็แสดงความแข็งแกร่ง โดยธรรมชาติออกมา เห็นมันแสดงความกล้าหาญออกมา เซปปาล่าจึงตั้งชื่อมันว่าโตโก จากนั้นโตโกก็กลายเป็นสุนัขที่ดีที่สุดของเซปปาล่าหนึ่งปีพวกเขาเข้าร่วมการแข่งขันลากเลื่อน และชนะ โตโกกลายเป็นผู้เล่นสโนว์โมบิลที่เก่งที่สุด แต่ในคราวเดียวก็ถลาลง การตัดสินใจของเซปปาล่าเกือบทำให้มันเสียชีวิต ไวรัสคอตีบระบาดในเมือง เด็กหลายสิบคนติดเชื้อ อัตราการเสียชีวิตของโรคนี้สูงมาก และมีเด็กห้าคนเสียชีวิตในช่วงเวลาอันสั้น เซรั่มห่างจากตัวเมือง สี่ร้อย กมฤดูหนาวกำลังจะมาถึงและจะมีพายุหิมะเครื่องบินจะไม่ผ่านมาภารกิจของเซปาล่าคือการแข่งกับความตายในเวลานี้โตโกก็อายุสิบสองปีแล้วและภรรยาของเขาก็แนะนำว่าอย่าพาไปที่นั่นเพราะมันเก่าแล้วแต่เขารู้ว่าไม่มีโตโกถ้าอย่างนั้นเขาก็ไม่มีโอกาสเวลากำลังจะหมดลงวันรุ่งขึ้นเซปาล่าและภรรยาของเขาบอกลากันหลังจากออกเดินทางภรรยาของเขาคงจะไม่เห็นโตโกเธอก็เลยบอกมันไปจะต้องพาเขากลับมาให้ได้โอเคไหม ต้องกลับมานะ เด็กดีเซปาล่าและโตโกก็ออกเดินทางทุกคนก็ออกมาส่งพวกเขาดวงตาของพวกเขาแสดงความเคารพเมื่อเซปาล่าจากไปโตโกเป็นผู้นำกลุ่มวิ่งไปในดินแดนรกร้างที่เต็มไปด้วยหิมะก่อนที่หิมะจะปกคลุมภูเขาข้างหน้าโตโกไม่กลัวเลยสุนัขจึงนำกลุ่มแล้วรีบออกไปพวกเขามีช่วงเวลาที่ยากลำบากมากในการปีนขึ้นไปบนภูเขาในที่สุดพายุหิมะก็ลากลงเนินและขยายใหญ่ขึ้นพายุหิมะปกคลุมดวงตาของโตโกทำให้ไม่สามารถมองเห็นข้างหน้าได้ชัดเจนพวกเขาไปเร็วมากโตโกพบว่ามีเหวเบื้องล่างมันจึงเห่าขึ้นเซปาล่าได้รับคำเตือนดังนั้นเขาจึงพยายามถอยกลับแต่ความเร็วนั้นเร็วมากจนเขาไม่สามารถหยุดได้เซปาล่ากระโดดลงจากรถต้องการดึงรถกลับแต่เขาก็ถูกดึงออกไปด้วยแรงของรถความเร็วก็เร็วขึ้นและเร็วขึ้นพวกเขาทั้งหมดกำลังจะตายบนหน้าผา ในนาทีสุดท้ายเซปาล่าก็สามารถวางขวานลงในน้ำแข็งได้ในที่สุดรถก็มาจอดบนภูเขาเซปาล่าสั่งให้โตโกกลับมาแต่ในเวลานี้สุนัขต่างก็กลัวและไม่กล้าขยับตัวโตโกถอยออกไปอย่างระมัดระวังและไม่ได้ทำอะไรบุ่มบามมันหมุนตัวและเปลี่ยนทิศทางเพื่อปีนขึ้นไปโตโกพยายามครั้งแล้วครั้งเล่ากรงเล็บของมันมีเลือดออกแต่มันก็ยังพยายามต่อไปปีนขึ้นไปพร้อมกับทีมสุนัขตัวเล็กได้สำเร็จโตโกไปทางด้านเซปาล่าและมอบจุมพิตอันปลอบโยนแก่เขาเซปาล่ามองไปที่เลือดออกที่ขาของโตโกไม่รู้ว่ามีมันเจ็บมากมายเพียงใดหลังจากรอดพ้นจากอันตรายเซปาล่าตัดสินใจบุกฝ่าน้ำแข็งนี้ซึ่งจะช่วยประหยัดเวลาได้ครึ่งหนึ่งบริเวณวงนี้เรียกว่าเสียงเพราะมันได้ยินเสียงน้ำแข็งแตกแรงเลื่อนของรถทำให้น้ำแข็งแตกสุนัขกลัวมากแต่ตอนนี้ไม่มีทางกลับแล้วเซปาล่าสนับสนุนให้พวกมันพยายามขณะนี้อุณหภูมิติดลบหกสิบองศาและมีลมพัดแรงมากพวกเขาสามารถวิ่งไปข้างหน้าเท่านั้นนายกเทศมนตรีส่งรถไปที่สำนักงานหนังสือพิมพ์รถของพวกเขารายงานและเข้าสู่ครัวเรือนหลายพันครัวเรือนเรื่องนี้ทำให้เกิดความปั่นป่วนไปทั่วอังกฤษและทำให้ทุกคนวิตกกังวลสิ่งที่พวกเขากังวลไม่ใช่เซรั่มแต่พวกเขาจะกลับมามีชีวิตอีกครั้งได้ไหมเพื่อบรรเทาความกดดันต่อเซปาล่านายกเทศมนตรีส่งทีมรถยี่สิบ คันเพื่อให้การขนส่งเซรั่มที่สมบูรณ์แต่พวกเขาไม่คิดว่าความเร็วของเซปาล่าจะเร็วขนาดนี้เกินความคาดหมายของทุกคนไปมากหากพวกเขาพลาดเวลาพวกเขาจะตกอยู่ในอันตรายบนน้ำแข็งนั้นโตโกวิ่งตามสายลมทั้งวันทั้งคืนและตอนนี้มันก็หมดแรงแล้วความเหนื่อยล้าเกือบจะทำให้พวกเขาหมดแรงมีเพียงโตโกเท่านั้นที่วิ่งไปข้างหน้าขณะที่เซปาล่าผ่านไปจากนั้นเพื่อนร่วมทีมของเขากำลังพักผ่อนและขอให้เขากลับมาเซปาล่าเซมอยู่กับฉัน เซปาล่า เซปาล่า ไม่ได้แต่เซปาล่าก็ได้ยินเสียงนั้นไม่นานพวกเขาก็กลับมาพวกเขามารับเซรั่มและพักค้างคืนวันรุ่งขึ้นพวกเขาก็ออกเดินทางและกลับมาไม่มีเวลาอีกแล้วเขาจึงตัดสินใจข้ามน้ำแข็งอีกครั้งการเดินทางครั้งนี้จะยิ่งอันตรายมากขึ้นเซปาล่าคิดวิธีที่ดีกว่าขึ้นมาพวกเขายังคงวิ่งไปข้างหน้าน้ำทะเลที่อยู่ใต้เท้าของพวกเขาทำให้พวกเขาเดินลำบากมากและอาจล้มลงได้ไม่นานหลังจากนั้นพื้นผิวน้ำแข็งก็ถูกน้ำทะเลแตกออกเป็นชิ้นๆคลื่นกำลังสูงขึ้นและน้ำแข็งก็ลอยอยู่สุนัขกลัวแต่กลับถอยไม่ได้คลื่นมาทำให้เซปาลาพังทลายลงวิ่งเร็ว วิ่งเร็วเข้า ในที่สุดเมื่อพวกเขากำลังจะไปถึงแผ่นดินใหญ่พวกเขาก็อยู่ห่างออกไปเพียงสิบ เมตรคนหนึ่งคนกับสุนัขสิบตัววิ่งผ่านไปได้อย่างไรเซปาล่ากลับมาซ่อมตะปูเหล็กและต่อเชือกเข้ากับโตโกจากนั้นเขาก็โยนมันลงไปในตลิ่งต้นไม้ตอนนี้เราต้องใช้ความแข็งแกร่งของมันดึงทั้งทีมขึ้นมาถ้ามันได้ผลครั้งเดียวก็สองครั้งถ้าสองครั้งไม่ได้ผลก็สาม ครั้งสุนัขตัวอื่นๆต่างก็เชียร์มันสุนัขทั้งสองรีบวิ่งไปข้างหน้าจนเกือบจะถึงฝั่งแล้วเซปาล่ารีบจับเชือกแล้วออกคำสั่งโตโกกลายเป็นฮีโร่
一声令下，所有狗狗一起冲了过去。多哥简直就是英雄。
ที่สถานีถัดไปมีชาวอินเดียคนหนึ่งลูบโตโกเธอหลั่งน้ำตาอย่างเงียบๆและบอกว่าโตโกกำลังจะตายวันรุ่งขึ้นเซปาล่าต้องการให้โตโกพักผ่อนในรถแต่โตโกยังคงยืนกรานที่จะเป็นผู้นำทีมเซปาลาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องผูกเชือกเมื่อการเดินทางกำลังจะเริ่มต้นขึ้นเซปาล่าไม่สามารถมองเห็นถนนข้างหน้าได้อีกต่อไปเขาบอกว่าตอนนี้เขาต้องพึ่งพาโตโกเท่านั้นสุดท้ายเขาก็ทนไม่ไหวอีกต่อไปจึงเลื่อนลงจากรถแล้วหลับไปนอกจากนี้ชีวิตของเด็กๆมากกว่าห้าสิบคนยังตกอยู่ในมือของโตโกโตโกพาพวกเขาฝ่าหิมะอย่างต่อเนื่องไม่นานก็มืดแล้วลางสังหรณ์ที่ไม่ดีปรากฏขึ้นในใจของเขา เขาจึงมาอยู่ต่อหน้าโตโก เราหยุดไม่ได้เราต้องเดินต่อไป
We can't stop. We must keep going.
นายเข้าใจไหม ถ้าเราหยุดเด็กๆจะไม่รอด ฟังฉันนะถ้าเราหยุดนายจะตาย แต่ตาของโตกลมแทบไม่ขึ้นแล้ว มันจบแบบนั้นเหรอ ขณะนี้มีแสงสว่างอยู่ด้านหลังเซปาลาเป็นรถมาช่วยแล้ว ปรากฏว่าโตโกทำภารกิจที่เซปาลามอบให้สำเร็จแล้ว พวกเขารอดแล้ว โตโกก็รอดเช่นกัน เซรั่มถูกส่งออกไปแล้ว และในที่สุดก็ถูกนำตัวเข้าเมืองได้สำเร็จ ไม่กี่วันต่อมา ครอบครัวของเซปาลามีคนมากมายนำของขวัญมาเพื่อขอบคุณพวกเขา แม้แต่นายกเทศมนตรีก็มาแสดงความขอบคุณ แต่เซปาลากลับไม่ดีใจ เพราะโตโกได้รับบาดเจ็บ เซปาลาโทษตัวเอง และหวังว่าโตโกจะฟื้นตัวเร็วๆนี้เขาไม่ให้สุนัขตัวอื่นเข้ามาและให้โตโกนอนบนเตียงของเขา หลังจากได้รับการดูแลจากภรรยาของเซปาล่าหลายวัน โตโกฟื้นตัวขึ้นมาก เซปาล่าเตรียมตัวออกไปทำงาน และเขาต้องการให้โตโกอยู่บ้านและพักผ่อน เหมือนเมื่อก่อน โตโกตามหาเซปาล่าอย่างง่ายดาย แม้จะบาดเจ็บก็ยังเดินกระโผลกกระเพลกเซปาล่าได้ยินเสียงจึงหันกลับไปมอง โตโกวิ่งเข้าหาเขาอย่างรวดเร็วด้วยความมึนงง ในเวลานี้เซปาล่าก็เข้าใจด้วยว่าโตโกมีชีวิตอยู่เพื่อตัวเขาเอง ภาพยนตร์โตโกเรื่องนี้สร้างจากเรื่องจริง เมื่อไวรัสระบาดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า ทีมสกีมากกว่า ยี่สิบ ทีมเข้าร่วมในการกู้ภัย มี สิบเก้า ทีมวิ่งระยะทางเฉลี่ย ห้าสิบ กม รวมถึงทีมหนึ่งที่วิ่งเป็นระยะทาง สี่ร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตร นั่นคือทีมของโตโก มันทำงานให้กับเจ้านายมา แปดสิบหก ปีแล้ว จนกระทั่งปี สองพันสิบเอ็ด โตโกได้รับเกียรติจากนิตยสาร เป็นสัตว์ที่กล้าหาญที่สุด โตโกเกิดมาป่วย แต่พึ่งพาเจตจำนงของมันเพื่อเอาชนะโชคชะตา ในอดีตโตโกถูกเจ้าของปฏิเสธหลายครั้ง แต่มันก็วิ่งเข้าหาเขาอย่างเด็ดเดี่ยวเสมอ หากคุณโชคดีมีสุนัขดีๆ มันจะไม่มีวันทิ้งคุณไป
They never really leave. They stay with you as long as you live. Harness their heart, giving their all.